แต่ก็สิเหม็นๆเลยได้เพราะว่าอากาศมันร้อนนะแต่เฮาก็บ่มีตู้ใส่เด้ ใหญ่แบบนี้นะกรอบหยาบ ได้นะเอาวันเอาใบหัวสิไข่นะมัดไว้ในยะมันผืนออกมาเด้ ยะนำบ่โทม อ่ะ ทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนนะอยู่กับซ่องอาวันอีกคือเก่าพี่น้องนะ วันนี้อาวันปูหมันเลยได้พี่น้องได้ นะแต่อากาศนี่ร้อนนะ วันนี้ตกอยู่36องศานะอากาศ <sighs> นะอาวันอาบน้ำทั้งช่วงเชื้อเปียบเลย <laughs> แถวเกิบนี่ก็เปียบเลยนะ มันร้อนนะพี่น้อง ก็เลยอาบน้ำทั้งช่วงเชื้อนะ ตอนนี้พักเที่ยงเลยนะพี่น้องนะ วันนี้เรามีเมนูดิดคือที่ว่าและเด็ดๆที่สุดนะเราเฮ็ดกิน เอี้ยนนี่ได้มื้อนี้นะเอี้ยนซิงนะพี่น้อง เราสิต้มชัวได้พี่น้องแต่ตอนนี้ยังบ่ทันได้เฝ้าเลยนะ เอาวันสิเฝ้าไปซิละ เฮ้ยเด้เนาะอยู่ทางล่างฮะ งูที่เอาวันไปหาเมื่อคืนนี้หามาได้นะ นี่ตัวนี้แหละ แต่ก็สิเหม็นๆเลยได้เพราะว่าอากาศมันร้อนนะแต่เฮาก็บ่มีตู้ใส่เด้ สิเหม็นๆได้นิดนึงนะได้เมื่อคืนนี้แต่ก็บ่เป็นหยังซ้ำนี่โอเคอยู่นะพี่น้อง พอได้นะ เฝ้าก่อน ตัวนี่มุนเลยนะชุบมงขอยิงโอ้สุดยอดนะ เอาวันแม่น สุดยอดละนี่ ตรงอยู่นี่ <laughs> วิดกู้เลย โอ้ยไฟ มันดีได้พี่น้องได้ โอ้ยสบายเลย งูสิงนี่เขาง่ายเลยนะพี่น้องเลย เอาเก็ตออกนี่ง่ายชุดๆเลยงูสิงนี่ ง่ายกว่างูยาเตอร์นะ อุ้ยไปแตะ อีชา รวมบาทเดียวบาทเดียวโอ้ยงามเลย แม่นอะไรได้พี่น้องนี่ งูนี่งูตัวผู้นะนี่มีอาวุธลับของมันนะ หางใหญ่ แล้วก็มีอาวุธลับงูตัวผู้ พอดีต้มสำนี้นะกระดูกพอดีอ่อนนะฮะ อ่ะฟ้าไปทีห้อยนะพี่น้องนะ งูนี้ยาวประมาณได้อยู่ประมาณสัก1.40 เมตรแถวนี้นะพี่น้องนะ ได้อยู่แถวนี้แหละนะ1.40 เมตรเส้น งูยามนี้นะพี่น้องงูสิงนะไซส์บ่ตันแล้วได้เพราะว่า มันใกล้เข้าฤดูฝนแล้วนะแล้วมันก็เริ่มหากินนะบ่คือยามเดือนนั้นนะบ่คือยามเดือน3เดือน4นะมันไซส์ตันได้ยามนั้นนะ ยามนี้มันเข้าฤดูฝนแล้วมันเริ่มหากินแล้วเพราะว่าอาหารมันมีเด็ด มันกินได้ง่ายนะหรือว่าเป็นอีหยังของมันเราก็ยังบ่แน่ใจนะ อันนี้อาวันบ่ค่อยฮู้นะเพราะว่าเบิ่งตามนี่ไซส์ของมันมีอาหารเยอะนะ ในเวลาต้มนะพี่น้องนะ โกดคักเลยนะเอาวันเอาใบ หัวสิไข่นะมัดไว้ในยะมันผืนออกมาเด้ ยะน้ำบ่โทมนะน้ำในเฮากำลังตื้มอีก ตื้มน้ำให้มันโทมได้บัดนี้นะพี่น้อง เยอะๆแน่ เอาน้ำหนึ่งน้ำซองนะพอดีเปื่อย ฝดสวยงามมากเลยพี่น้องนี่ ชวาบ นี่ใส่ใบมะขามนะส้มแล้วก็ใส่หัวสิไข่พร้อมได้นี่ ให้มันหอมได้ ฝดงามเลยพี่น้องนะ ยังทานเปื่อยนะฮะกระต้ม หิวเขามากเลยนะตอนนี้นะแต่ว่ารอรุ่นนะให้มันสุกให้มันเปื่อยนะน้ำหนึ่งยังทันแห้งเลย สิใส่จากน้ำซองนะน้ำซองพอดีน้ำซองใกล้แห้ง นั่นแหละเปื่อยพอดีเลยนะมันนะ <laughs> มาตาหญิงภาวะแบบนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ย เข่ง เอาวันหักคาหนึ่งนะ <laughs> เกือบพี่น้องเฮ้ยคารอนเลย เกือบไป ต้มงูบ่ทันชุกอยู่เข่งคารอนก่อนพี่น้องเฮ้ยคักเด้ เกือบสะแมงนะ ครั้งหนึ่งได้เอาอิงด้วยผืนพี่น้องนะ สองครั้งอย่างอยู่เสานะ ครั้งหนึ่งได้อิงด้วยผืนเอานะเข่งของเอาวันคาเป้ลงเบื้องหนึ่งนะพี่น้อง เกิบนะเกิบน้ำมันออกเบิดนะในย้อนมาเลยก็จับเบื้องเลยชุจิกชุจิกเลยพอดีมันลงเลยนะ กักฐาน มาท้าหญิงเลย รอให้เอียนหาเปื่อยนะไปหาหญิง รอห้วยนู่นเดียวนึงนะได้ช่องตู่ นะ มาดูกันนะเนื้อที่เอาวันได้มาวางไดนี่นะ ไปบ่เกิน30 นาทีได้เอามาโลดนะ ไปแล้วก็เอาปั้งอะไรก็มาโลดนะสบาย ตัวนี้ก็ นกเขานะลูกนกเขา ตัวนี้นะมันบ่ใหญ่ไปได้ ยังน้อยอยู่นะลูกนกเขาแต่มันบินได้เลยนะ วันเมนมาเลยนะสุดยอดเลย วิดกูดมากพี่น้อง สี่ได้ซองโต มานอยู่มานอยู่พี่น้อง คอยาวลีนกกว่านี้นะ สุดท้ายท้ายสุดก็ถึงเวลาปงพี่น้องนี่ น้ำไก่แห้งนะ พลีเปื่อยงาม เหมาะเจาะเลยทีเดียวนะพี่น้องนะ นี่ บขวาได้ใส่ ยังใบหัวสิไข่มัดไว้บขวา สุดยอดเลย ได้เวลาปลงนะพี่น้อง ฮอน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  พอดีสวยพี่น้องนะ น้ำเอาไว้อยู่บนอื่นได้เพื่อเขาสิย่อยนะให้มันเย็นก็ง่ายนะ แล้วก็ย่อยมันเป็นชิ้นน้อยๆนะ พอดีสดนะพี่น้องนะ เปื่อยคักได้หนังอ่อนเลย น้ำมัน พอดีใส่ถ้วยน้อยหนึ่งนะน้ำเรือชำนั้นนะ พอดีคัก เปื่อยคักดีแล้วเวลาย่อยไปพี่น้อง ซีนของมันยาวเลยครับ ขาวใสเลยนะพี่น้องนะ พง ซีนพงดี ใกล้ถึงเวลากินพี่น้องนี่ อ๋อโจ้หลายเด้อพี่น้องได้หลายเด้อ หมูตัวหนึ่งคือมันหลายเด้อพี่น้อง ข้าวคั่วสักนิดพี่น้อง หอมตวดตวด เอาไปเข็มนิดนึง น้อง ของแก้มนะ <laughs> ใบยังก็ใบเครื่องบ่นี่นะ ใบเครื่องใบเครื่องนะ แล้วลูกมัน แบบ หยาบๆนะแต่กรอบนิดหนึ่งหยาบเลย คือมันน้อยมันชี้ง่ายๆเลยตัวนี้นะ กระดูกเลยชี้หยาบๆนิดหนึ่ง
ใช่ประโยชน์นี้
เป็นไรสีเค็มๆเด้อ เค็มน้อยหนึ่งนะ คือ3คนนี้กินหูซิงได้เบิดคู่คนนะพี่น้องเลยคักแน่เนี่ยนะ แบบกินนำกันเลยคักดีนะ กลับมาสุดคัก
ข้าวแหละจีกันหน่อย มันเป็นเขาของงูก็
ตอนใหญ่แต่กระดูกมันแข็งหยาบนะพอดีนะน้ำหยาบน้อยหนึ่งนะพี่น้องแต่ก็โอเคอยู่เนาะ แบบกรอบหยาบๆนะ บ่ค่อยมันปานใดนะงูสิงตัวนี้ เป้งน้ำมันบ่ค่อยมี น้อยเดียวเนาะ กินงูสิงนี่ ช้าเคี้ยวกระดูกมันนานแรกนะกระดูกค้างของมันนะมันลายเส้นเกินไป ซีนงามมาเลยครับ สวย ซีนพงใช่นะ คัดกลางกระต่ายมันเลยย้ำกระดูกของมันนะ น้ำแห้ง เหลือแต่ตอนเลย ขันกินท่อนห้างมันละอ่อนได้กระดูกของมันแต่ท่อนเครื่องกลางมันกระดูกใหญ่นะ กรอบหยาบ ใหญ่แบบนี้นะกรอบหยาบ มีแต่ซีนเนื้อๆเลยเนี่ย เนื้อเนื้อ ซีนขาว ขาวสวยซึม แต่แบบสีพงๆ หยาบๆ เสียอย่างเดียวคือมันบ่มันนะ หมูชิ้น ตัวใหญ่ดูแต่บ่มัน แปลกอยู่นะ อย่างกรอบคือเก่าเนาะ อย่างได้แล้วกินไปหล่นแล้ว ถามคนกินเนี่ยซ้ำนี่นะถ้าผู้เดียวของวันบ่เบิดนะ ตอนง่ายๆกระโดดยาวประมาณสักร้อยหนึ่งนะร้อยนิ้วมือ ความยาวของกระโดด คือแต่ตอนมา น้ำมันเกลี้ยงเลยนะ สดเป็นสด น้ำมันน้อยนะสวยเดียวเนาะ หอมตื้มมากได้นึงแต่มันแห้งเนาะ
หายตัวออกร้อนเลยประจำไม่เลย
คนนี้ประมาณคล้อหนึ่งกระลูกที่เอาวันหัก คล้อในมือ หมดบ่ อิ่มนะกินเขากับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแต่งูต้องกินแต่ชื่อให้เบิดนะแล้วมันบูดได้อากาศมันร้อนนะถ้ามันหนาวเนี่ยจงได้อยู่นะแต่อากาศร้อนเนี่ยเราต้องกินให้เบิดนะ ใส่มะเผ็ดฮะถ้าใส่มะเผ็ดชีมาอ่ะบ่ค่อยเผ็ดปานใด งูมันลาย พอดีนะพอดีกับเบาหวานที่กินเผ็ดบ่ได้ สุดยอดเลย คันนั่งของมันเขาได้ย้ำนิดนึงก็กลืนได้นะมันสบาย ก็ดูแล้ว เพื่อแค่ คัดขางมันนะเพื่อจะได้กลืนลงนะมันบ่มุ่นได้กระดูกมันกรอบกรอบหยาบในว่าแหละ มันบ่กรอบพลอยบ่คือมันน้อยอะกรอบพลอยกรอบกรอบกลืน แป๊บเดียวก็เบิดแป๊บเดียวก็เบิดพี่น้อง ใกล้ละใกล้ละ ครับ กูจะกูดเลยงานนี้ สะใจนะพี่น้อง มันลายดีนะ <laughs> อิ่มจนเลอะนะ ห้ามคนกินบ่เบิด แต่กันกินเฉยๆให้มันเบิดนะ คักละ ตัดกามันนี่ได้พี่น้องได้ ตัดกามันไปปลูกได้บ่นี่ได้ นี่ตัดบ่ยาวปานใดนะพอดี หลังจากกินข้าวแล้วพักเที่ยงนิดหน่อยนะ จะลงงานนะเพราะว่ามีห่มนะตัดไม้ ตัดกามันที่ห่มนะก็เลยลงไวๆแน่นะ โอ้มันสตายเบิดบ่จักนะแดดก็ร้อนนะปลูก ภาวนาให้ฝนตกแล้วมาเลยนะ นกสงอกสงอกนะกามันเอามา ตัดก็บ่หลายนะ มีพุ่นก็กองมัน นะฮะ สำหรับคลิปนี้อาวันขอลำลาพ่อแม่พี่น้องกันไปก่อนนะเจอกันคลิปใหม่พี่น้อง เจอกันคลิปใหม่คลิปใหม่คลิปเด็ดเด็ดอลีนะมันต้องมีคลิปเด็ดนะเอาเรื่องของหวานในเมนูพิสดารในว่าเลยนะ เจอกันคลิปต่อหน้านะพี่น้องบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้